That man looks like he could use another drink.
อ๋อเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้ยังดื่มได้อีก
ยังกินได้อีกใช่ไหม
ใช่ ยังดื่มได้อีกงั้นเราก็จัด
จัดเลยค่ะ
อ่า มอมเหล้าของกับผู้ชาย เฮ้ย เรารู้สึกเมาแล้วนะ จะมอมเหล้าผมทำไมไอ้หัวล้าน อ๋อ แกจะต้องการปล้นฉันใช่ไหม กินเข้าไป อย่าพูดมาก นี่ กินเข้าไปเลย อือหือ จริงด้วย อือหือ เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ
โหดร้ายอ่ะ
เฮ้ย เราต้องโขกหัวเข้าไป โอ้ย แกทำอะไรปล้นฉันจริงๆด้วย
แล้วยัง ไงต่อ
Remember what happened. I don't remember what happened.
เขาบอกว่าเขาจำ อะไรไม่ได้นะคะ ก็แน่นอนถูกโขกหัวขนาดนั้นจะจำอะไรได้ล่ะ โอ้โห
I don't remember.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเมย์อีกครั้งนะคะ วันนี้อยู่กับเมย์ในเกม Cube Escape Theater นะคะ แต่วันนี้นะคะ เมย์ก็ไม่ได้มาอยู่คนเดียวนะคะ เมย์ก็มาอยู่กับน้องโดนัท อ่า
โย่สวัสดีค่ะแล้วเตงมันเกี่ยวกับอะไรหรอ
เกมนี้นะคะก็จะเป็นเกมไขปริศนาออกจากสถานที่ลึกลับแห่งหนึ่ง อ่า เดี๋ยวเราก็เข้าไปเล่นเกมกันเลยดีกว่า
เย่
เราก็เริ่มเล่นเลยเนาะ
สตาร์ท
อ่า อือหือ รู้สึกว่าจะมีคนขึ้นลิฟต์ไป แล้วนะ คะ
The lake is changing my memories. My past isn't what it seems to be.
ผี
I will let the cubes guide me.
ไม่ใช่หรอกแหม
ผีชัวร์
อ่า อันนี้เหมือนให้เรากดนะคะ แท็บ โอเค แล้วมีอะไรอ่ะ อุ้ยมันมีช่องสี่เหลี่ยมด้วย อ๋อ
หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง เหมือนเป็น
คศคศ
พศ อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปเลย
The Theater
อุ๊ยมาถึงก็มาเจอห้องสถานที่แบบว่ามันมีแบบมีรูปภาพด้วยนะ
อื ม
เดี๋ยวเราสั่ง สำรวจดูก่อนนะคะว่าตรงเนี้ยในห้องเนี้ยมันมีอะไรบ้างนะคะ
C D E F G A B หนูจำได้หนูเคยเรียนตอนปหนึ่งมันเป็นโน้ต
อันนี้เหมือนกับว่า อ๋อ อันนี้ก็คือเป็นโน้ต โน้ตเปียโนปะเนี่ย มันเหมือนเป็นรูปเปียโนใช่ปะ
ใช่ใช่ ใช่
อ่า เดี๋ยวเรา ลองไปดูรูปต่อไปกันดีกว่า
อะไรอะ วัดท่าหนึ่งวัดท่านี่อะไรเล่าเหรอใช่ปะ
อันนี้ ใช่ วอดก้าคือเหล้า
อ๋อ แล้วก็โทโทอะไรนะโอ้โหตัวเล็กเหลือเกิน
ก็
tomato ปะใช่ปะ
อ่า ใช่
มะเขือเทศแล้วก็ blood สองหยดเลือด
อ๋อ มันเหมือนต้องเป็นปริศนาอะไรสักอย่างเนาะ แล้วนี่อะไร เป็นรูปภาพ เป็นรูปภาพอะไรสักอย่างนะคะ เป็นวงกลมๆ อันนี้เมย์ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ อืม เดี๋ยวเรา
มีต้นไม้
มันมีแท่ง
มีหัว หัว
หัวนก
เพนกวินเหรอ
แล้วก็มีรูปเครื่องหมายพิชมาร์กนะคะ ว่าเหมือนเครื่องหมายอะไรเอ่ยนะคะ อันนี้เมย์ก็ยังไม่รู้ เดี๋ยวเราก็ลองสำรวจไปเรื่อยๆ ที่ห้องอะไรเอ่ย
เขาบอกว่าล็อกอะ แสดงว่าเราต้องหากุญแจ ใช่ป่ะ มันเขียนว่าล็อกอะ
อืม ใช่ เราต้องหากุญแจป่ะ อันนี้กดอะไรทำอะไรได้อีก
โอ้ย
อ๋อ อันนี้มันเป็นปลั๊กนะคะ
ปลั๊กหัวปลั๊กไม่มี
อันนี้มันหัวปลั๊กไม่มี เหมือนเราต้องหาหัวปลั๊กหรือป่ะ เดี๋ยวเมย์ลองกดดู อ่า ไม่มีอะไร ลองเลื่อนดิ
โรงหนัง
อันนี้โรงละครนะคะ หรือโรงหนังเปิดไม่ได้ด้วยนะคะ
เปิดไม่ได้
อันนี้ อ่า เดี๋ยวเราก็ อุ๊ย อะไรอ่ะ เดี๋ยวเราลองดู
Give that man a drink.
Give that man a drink เหมือนต้องให้ดื่มอะไรสักอย่าง
อ๋อ ให้ผู้ชายคนนี้ดื่ม
ไอ้เมื่อกี้เหรอ
เดี๋ยวดูดู
แต่ว่าไม่มีเลือดไม่ใช่เหรอ
คนนี้เหรอ
ก็มันต้องใช้เลือดอะ
อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
ก็เขาบอกว่าต้องให้ดื่มอะไรสักอย่างอะ
อันนี้ไง มันมีวอดก้าด้วย นี่ไง ใช่ปะ นี่ไง มีเครื่องดื่มด้วยตรงนี้ อันนี้รูปอะไรอ่ะ
อ๋อ เขาให้ดื่มอันนี้เปล่าค็อกเทล วอดก้าสอง น้ำส้มสอง
อ๋อ อันนี้ก็คือเราต้องชงตามอันนี้เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราลองดูนะคะ อ่า เทวอดก้าเลย อ่า และอันนี้สองใช่ไหม โอเค ลองเช็คเลย เช็ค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  อ่า เทใส่ อ่า วันนี้เราก็จะทำการมอมเหล้าผู้ชายคนหนึ่งนะคะ อ่า
มอมเหล้า
กินเข้าไป
Leave me alone.
อ้าว ต้องกดอันนี้ ก่อนนะคะ
I just want a drink.
เฮ้ย กินเข้าไปเลย อ่า กินเข้าไป อือหือ รู้สึกวอดก้าเนี่ยอร่อยเกิน
แล้วยังไงต่อ
แล้วไงต่อ อ่ะ
อุ้ย
อ้าปากทำไม จะอ้วกเหรอ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไข่ควง
เฮ้ย เฮ้ย แกให้อะไรฉันกินเนี่ย ดูสิ ไขควงออกจากปากเลย โอ้โหไข
ยัดเข้าไปได้ไงวะนะ
ยัดเข้าไปได้ยังไง เฮ้ย เก็บก่อนละ มีอะไรออกมาอีกบ้างในปาก ออกมา ไม่มีแล้วนะคะ อ่า เราก็เก็บแก้ว อุ๊ย อะไรอยู่ในกระเป๋าผู้ชายคนนี้ ไหนขอดูหน่อย
รูปผู้หญิง
รู้สึกว่าอันนี้เป็นรูปผู้หญิงใช่ปะ อ่า อันนี้มีอ่านว่าอะไร
ทำไมผู้หญิงนมแบนจัง
อ่านนะ อันนี้ก็จะ
เหมือน
เหมือนกับว่าเขาต้องตามหาผู้หญิงคนนี้ปะ เหมือนเขาแบบว่า
อะไรขอโทษขอโทษสักอย่างนี่แหละ
ขอโทษ ให้เอ่อเหมือนกับว่าเขาออกจากงานเพื่อตามหาผู้หญิงคนนี้ เพราะเหมือนผู้หญิงคนนี้หายไป แน่ๆเลย อ่า เดี๋ยวเราก็ ตอนนี้เราได้ไขควงมา โดยทำอะไรก็ไม่รู้ อันนี้
รูปอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราดูรูปนะคะ มีรูปอะไร เฮ้ย อันนี้รูปอะไรก็ไม่รู้
ลูก ลุงเหรอ
ไม่รู้เหมือนมีคนอยู่ข้างใน
คนเดียวกับเมื่อกี้เปล่า
ไม่รู้เหมือน
ไม่น่าใช่มั้ง
อุ้ยนี่รูปผู้หญิงนี่ เหมือนคล้ายๆเหมือนคนเมื่อกี้เลย เหมือนรูปมันอยู่ในไอเนี่ย เหมือนคนเมื่อกี้เลย
ปลา
นี่ก็เป็นปลานะคะ เอามาแขวนไว้ ส่วนนี้ก็จะเป็น อะไรต้นไม้อะไรก็ไม่รู้นะคะ
ต้นไม้ น่าน
อุ้ยรู้สึกว่ารูปพวกนี้จะอยู่ตรงอันนี้หรือปะ
ผีอีกแล้ว
เดี๋ยวให้ดูนะ เนี่ย มันเหมือนกับ อันนี้หรือปะ
อืมตัวเนี้ยเหมือน
เหมือนเนาะ
ไอตัวดำๆมาเหมือนเนี่ยมีปลาด้วยเนี่ย
แล้วเขาก็เหมือนกับว่า คือเหมือนต้องการให้ไขปริศนาว่าผู้ชายคนนี้คือใคร อ่า เดี๋ยวเราก็ อันนี้ตู้อะไร
ลองเลื่อนเลื่อนเลื่อนได้ไหมเลื่อน
เหมือนมีอะไรให้เราเออเลื่อนได้ด้วยอันนี้
อ่าเลื่อนได้ นี่ไง
อ่าเดี๋ยวเราลองเลื่อนอันนี้เหมือนกับว่าให้เราเอ่อเลื่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองทำการเลื่อนดูนะคะ
แล้วก็เอาอันบนสุดนั่นแหละ
โอเค
ก็เลื่อนมาเลื่อนนั้นลงมานั่นแหละ
อุ้ยเราก็ทำสำเร็จแล้วโอ้โหไม่ยากเท่าไหร่เลยนะคะเนี่ยมันเป็นปริศนาอ้าว
เอานี้ขึ้นไป
อันนี้ขึ้นไปแล้วก็นี่ก็ลงลงมา
นั่นแหละแล้วก็อันนี้เลื่อน
ไหนเลื่อนนี้เลื่อน
นี้ ขึ้นแล้วก็อันนี้
ลงปึ๊บ
แล้วก็อันนั้นขึ้นไป
ขึ้นไป
แล้วอันนี้ไปอันนั้นขึ้นอันนี้ชิดขวาอันนั้นลงมา
โอเค
นั่นแหละแล้วก็เลื่อนอันนี้ไปแล้วก็
ชิดมุม
เห็นนะ
อ้าว
เวรกรรม
เวรกรรมเอาใหม่ เริ่มต้นใหม่เลยทีนี้ อ๋อนี่ไง
ก็เหมือนเดิมนี่หว่า
ก็เหมือนเดิมอีกเดี๋ยวเดี๋ยว
สังเกตได้สิ
ต้องค่อยๆเลื่อน โอ้โห
นี่ยังไงต่อ
เอ๊ะ อ่าได้แล้ว อ้าวอ้าว
กดผิดไปกดโดนลูกศรด้านข้างแน่เลยมันเลยเปลี่ยนหน้าอืมแล้วเมื่อกี้เล่นยังไงล่ะเนี่ย ไหนขอดูหน่อย
ต้องเลื่อนค่อยๆไม่งั้นเดี๋ยวไปเลื่อนปิดอีกอ่ะ โอ้โหก็เลื่อนอะไรที่เป็นไขปริศนาแบบดึงย สำหรับสองคนนะคะพี่น้อง
อืม
มีขนาดมีสมองสองนะเนี่ย
จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้ยากนะแต่เราโง่
เราไม่โง่เราจะไม่เป็นคนโง่ นะ ไขปริศนาแค่นี้ทำไมจะทำไม่ได้เฮ้ย นี่ เดี๋ยวนะ อืม ได้แล้วเนี่ย นี่อันนี้
อันนั้นเลื่อนเลื่อนเลื่อน
อันนี้นี้ นี่
เลื่อนเย้
นี่ ได้แล้วเป็นไงโอ้โหเราก็ นี่อันนี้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 แล้วก็อันนี้แล้วก็ชวบชวบชวบนี่
อืม
อ่าไขปริศนาแค่นี้ทำไมจะทำไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ย
นี่ไงมันเลื่อนไม่สุดเลย
เดี๋ยวดิใจเย็น อืม อืมอืมอืม อืม
หนูว่าต้องเลื่อนอันนี้กลับไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
หนูว่าต้องเลื่อนลูกศรถอยหลังมาก่อน
อืม อืม
อืมพัง
เดี๋ยวนะ อืม
นี่ไง หรือเปล่า นี่
เพื่อรอยหยักในสมองอ้าได้แล้วตั๋วปลั๊กนี่เมย์ก็ได้แล้วนะคะกับที่ดูดซ่วมนะคะ
ที่ดูดซ่วม ดูดซ่วมละ
เอาไว้ดูดปากผู้ชายคนนั้นหรือเปล่า
<laughs> ไม่น่าใช่มั้ง
เผื่อมีอะไรออกมาอีกขนาดไขควงยังกินเข้าไปทั้งด้ำเลยนะ <laughs> ใหญ่มากซึ่งแบบว่ากินได้ยังไง
ใช้ดูดขี้ว่ะ
<laughs> อ่า เดี๋ยวเราก็
รูปอะไรอะข้างล่างอะตรงกล่อง
อันนี้เป็นอะไร เหมือนให้เราไขปริศนานะคะ
อะไรอะ
อะไรก็ไม่รู้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราก็เปียโนนี้กดได้อะไรปะ
เดฟเฟสเหรอ นี่ใจเย็นสิอย่าเพิ่งกดคิดกัน
อืมหรือว่าให้เรากดตามนี้
ลองเมื่อกี้มันมีโน้ตใช่ไหม C D E F G A B
อ๋อเออใช่ที่เราเห็น
เขา ที่หนูเห็นนะการกระบาดอะคือ C C ก็คือโด
โดนัทจำได้เหรอ
จำได้หนูฉลาด
อ่าอันนี้ก็คือโน้ต
นี่ไงเห็นไหม
เปียโนนะคะเดี๋ยวเราจะ
หนูเรียนมาตอนปหนึ่ง
ไอ้กี้โดนัทบอกว่าโดนัทจำได้เราก็จะให้โดนัทนะคะเป็นคนไขปริศนานี่เลยอ่า
กากบาทนี่คือกดได้หรือกดไม่ได้อะ
อันนี้ก็น่ามันมีเครื่องหมายสีแดงแปลว่ากดไม่ได้เราก็ไม่รู้
หรือว่าไม่เกี่ยว หรือว่าเครื่องหมายสีแดงคือโดคือสีหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อกี้มันก็มาร์กไว้ใช่ไหมตรงป้ายอะ
ไม่รู้อะโดนัทลองกดเลย
มา C D ต้องกดตามอักษรใช่เปล่า
ก็ตามอักษรที่เรียงเขาเรียงเอาไว้อะ จำได้ปะ
จำได้ G C D C D E C D E F G มี G ป่าวะ C D E F G A B นี่
ไม่มี นะ
C D E F G A C D E C D E F C D E F G A C อุ้ย
อ้าว
โอ้ เออ ได้ นี่ เมื่อกี้เขาเห็นแสงตรงตัว C ด้วยแหละ
อ้าว ได้เหรอ อะไรไงอีก
C D E
อ้าว
อ้าว
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
อ้าว C D E
เออ น้องโดนัทเริ่มมั่วแล้วครับ
อ้าว ไม่ได้ เอาใหม่เผื่อ เมื่อกี้อาจจะกดผิดก็ได้
อ่าอ่าใหม่ เริ่มใหม่
C C D D
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าโดนัทเขาจะมาไขปริศนากับเปียโนโน้ตเปียโนได้หรือเปล่านะคะ
เริ่มใหม่ C D C D E C D E F G A C D นี่ C D E F C D E F G A
เราก็ไม่พอรู้เรื่องเกี่ยวกับเปียโนเลยนะคะ
C C D E นี่
ว้า
ไง
ได้ด้วยเย
เห็นเป้ล่า
ในที่สุดน้องโดนัทก็ไขปริศนาได้แล้วนะคะกับตัวโน้ต
อะโจจิ๊บจิ๊บ
เปียโนนะคะ โอ้โห
รู้ไรวะ
แล้วรู้อะไรเนี่ย เฮ้ย มีมือออกมาด้วยอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
แม่นาคมาเองเลยค่ะ
โอ้โห มีมือแม่นาคมาด้วยนะคะเนี่ย ไหนแล้วเราให้ทำอะไรอ่ะ อุ้ย
กดเหรอ
ไหนใหม่ดิ ให้เรากดเนี่ยเหรอ
นี่จริงด้วย
อุ้ย ให้เรากดตามนะคะ
นี่ อันนี้
รู้สึกจะให้เรากดตาม
อือ อันนี้ แล้วก็อันนี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้
อ๋อ
อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้
สองทีแล้วก็หนึ่ง โอ้โห ทีนี้รัวเลยนะ
อันนี้อันนี้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ช้าช้า
อันนี้ ใช่ปะวะ เออใช่
เอ้ยใช่ อ้าว แล้วไปไหนอ่ะ เอ้ย ออกมา
น่ากุญแจ
เอ้า เหมือนให้อะไรมานะคะ กุญแจ ใช่ปะ ใช่ด้วย
กุญแจ
โอ้โห แม่นาคพระโขนงมาเองเลยนะให้กุญแจ
แล้วของพวกนี้เราไปทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราก็ไขดูแล้วกันนะคะ รู้สึกว่าตรงนี้นะคะ ที่เราดูก็คือ
ห้องมันล็อกอ่ะ
อันนี้ เดี๋ยว อันนี้ก็มีห้องเดี๋ยวเราใช้กุญแจเปิด อันนี้มีไขควงด้วย เอา เอาปลั๊ก
ปลั๊กหรือเปล่า เพราะว่ามัน
เราใส่นี่ อ่ะ เสียบเข้าไปดิ
เสียบไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนะ นี่ไงรูมันในนี่เออ
เอามี เรามีไขควง
นั่นแหละอ่า นั่นไงใช้ได้ด้วย
อุ้ยใช้ได้ด้วย ถ้าทำอะไร เสียบไปแล้วรู้
แล้วยังไงต่อ
ชวับ ยังไงต่อ อ่า มีแสงเปิดด้วยนะคะ
อ้อ
เดี๋ยวเราก็จะทำการเปิดกุญแจ ว่าห้องนี้มีอะไร อ้าว
ห้องน้ำ นั่นให้ดูดขี้ชัวร์เลย
ห้องน้ำ อื ม นึกว่าเอาไปดูดปากผู้ชายคนนั้นโถ เอ้ย มาดูดซ่วมนี่เอง แหมเราก็เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะทำการดูดซ่วม สงสัยซ่วมจะเต็มนะคะ โฉกโฉกโฉก
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เด็กทารก
เห็นไหมฮะส้วมเต็มเพราะมีเด็กทารกอยู่ในนี้ อือหือ
นึกว่าเต็มเพราะขี้ซะอีก
แปลว่าคนท้องนะคะ
อันนี้เก็บคืนได้ไหม
แบบว่ามาขี้คิดว่าขี้นะคะ <laughs> เลยไม่รู้ว่าลูกออกไปแล้ว มาอยู่ในส้วมนี้เองเลยเต็ม อ่า เดี๋ยวเราก็ อ้าว
เก็บไม่ได้เหรอ อ่านี่ไงเก็บได้
เก็บมา เก็บไม่ได้อ่ะ
เปิดให้หมดดูให้หมด
นี่มีอะไร เฮ้ย
หัวใจ
มีหัวใจด้วยอ่ะ เหมือนกับว่าที่นี่จะ
เหมือนขาเลย
มีการฆาตกรรมหรือเปล่า
อืม
ทำไมมีอย่างนั้นน่ะ เปิดเปิดไม่มีอะไรแล้ว มีอะไรรูปแหละ เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไง
มันขยับได้ด้วยนะคะลูก
นี่ไง
เฮ้ย อะไร ให้เราทำอะไร
เหมือนเหมือนในนี่เลยในรูปสีดำๆอ่ะคล้ายๆอ่ะ ใช่ปะ
อุ๊ย เลื่อนได้ด้วย อ๋อ เหมือนให้เราเลื่อนให้ตรงหรือเปล่า หรือว่ายังไง อ๋อใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเมย์ลองนะคะ
ลองจิลอง เบี้ยว เบี้ยว
ตรงนี้ยังเอ่ย
อันเนี้ยเบี้ยว
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอาหัวก่อน อ่า โอ้โห
อะไรอ่ะแตก
อะไรอ่ะ เราก็ทำถูกต้องแล้วนี่ เฮ้ย อะไรอ่ะ เหมือนเป็นภาพปริศนา
เดี๋ยวนะ นี่ไง มัน
เดี๋ยวเรา เหมือนกับอะไรสักอย่างนะคะ
มัน
นี้ปริศนา
หนูว่ารูปมันคุ้นๆนะ
เดี๋ยวเราดูก่อน เดี๋ยวเราเลื่อนไปดูเนาะ ว่ามีอะไรอีก เอ เฮ้ย อันนี้รูปผู้หญิง อันนี้ เราเก็บไม่ได้นะคะ เฮ้ย ตู้
เฮ้ย ลองลองลองกด
มันเหมือน
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงมันมีรูปเหมือนในนี่เลยเหมือนตรงห้องน้ำอ่ะ
เดี๋ยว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  อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูก่อน
ลองลองลองกลับไปดูเนี่ยเนี่ยเนี่ย ใช่เนี่ย
อุ้ย ใช่จริงด้วย นี่ไง
เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรหนูอ่านไม่ทัน
โอ้ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราก็ ไปดูตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ
ยังไม่ได้จำเลยว่ามันเขียนอะไรบ้างกลับไปก่อน
อ้าว เอ๊ะ
ปะโต้
เออ นึกว่าโดนัทจำแล้ว
เหลี่ยมเสื้อ กระทะ
มัน
เป้า
มองไงว่าเป็นกระทะ
อะไร
มองไงเป็นกระทะเนี่ย
ไม่เคยเห็นกระทะเทฟลอนมันจะมีกลมๆแล้วมีรูตรงกลางกลมๆสีแดงๆไง
เรามอง เรามองเป็นกระทะนะคะ ไอ้รูนี้กลางๆนี่คือกระทะของโดนัทนะคะ
มัน
เดี๋ยวเราก็
<laughs> มันเป็นทริคในการจำเหลี่ยมเสื้อกระทะเป้า
โอเค เดี๋ยวเรามาทำกัน
เหลี่ยม เหลี่ยมเสื้อ
เหลี่ยมเสื้อ
ผีเสื้อ กระทะ
เอ้ยเอ้ยเลยอะ
เตย
ผีเสื้อ
ผีเสื้อ
อ่า
กระทะ
<laughs> นี่คือกระทะของน้องโดนัท <laughs> ดูเอาไว้นะคะนี่คือกระ
อะไรเรามันเป็นหลักในการจำโถ
อ๋อแล้วอะไร
แล้วก็เป้า เป้า
อันนี้คือเปล้า
อืมอันนั้นแหละ
อ่า อุ๊ย
หอย
เราได้หอยมานะคะ
หอย เชล
และเนี่ยไม่เห็นเปิดเลยอะ
มันต้อง
ต้องไขปริศนาอีกเหรอ
ก็ไม่รู้สินะ
อ่า แล้วต่อไปอะไร ทำอะไรเดี๋ยวดู อันนี้คือให้ทำอะไรอะ อุ๊ย
นี่ไง เปิดได้แล้ว
เปิดได้แล้ว อ๋อ เมื่อกี้นี้ทำไมเปิดไม่ได้อะ
อ๋อ มันมีเหมือน
อ๋อนี่ไงมีแสงด้วย
อ้าว งั้นแสดงว่าตรงหน้าห้องน้ำที่เราเสียบปลั๊กคืออย่างนี้ดิ
อ๋อ โอเค เรารู้แล้วนะคะอันนี้ ดูซิว่า
นกฮูก
ร้องเพลงร้องเพลง
Welcome to the
Welcome
Welcome
theater of your mind.
to the
โอเค ยินดีต้อนรับ
My name is Mister Owl,
ผม
My name is Miss O.
ผมโชว์นะครับ
and this evening I present to you six plays
อ่า
about the past,
อันนี้ก็ไม่ให้โพให้ เราไข
the present,
ปริศนาอ่า
and the future. It's showtime.
โอเค โชว์มี
It's show time.
เท่าทาง อ่า เรามีโชว์ให้ดูนะครับ โชว์ที่หนึ่งเริ่มต้น มีทั้งหมดหก
เป้งเป้ง
The Lady of the Lake.
อ่าเราก็เจอผู้หญิงนะคะ
อะไรนี่ร้องโอเปร่าหรือ
อ่า สวัสดี สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้เดียนจะมาร้องเพลงนะคะ มาฟังเดียนร้อง ลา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 
อะไรอะ ไม่ใช่ว่ามีไขควงออกมาอีกนะ
ไขควง ไขควงหรือเปล่า อ้าวเฮ้ย
ไม่
อะไรอะ
อยู่ๆ เขาก็หายไป ลองลองกด
ฉันเป็นคนฆ่าเองแหละ
มีหมวก เก็บได้เปล่าหมวก เก็บได้ไหม
เฮ้ยมีหมวกด้วย
เก็บได้ แล้วใช้ทำไรอ่ะ
อุ๊ยเดี๋ยว
ใส่ให้คนหัวล้านเหรอ
เออ เดี๋ยวเมย์ไปใส่คนหัวล้านก่อน
Balance the substance of my past life.
ใช่เหรอมันเป็นหมวกผู้หญิงนะ
เดี๋ยวเมย์
<laughs> หนูพูดเล่นโถ่เอ้ย
เมย์ลองไปใส่เดี๋ยวใส่ได้ป่ะ
มันก็คงจะใส่ได้ หรอกนะแหม
That man looks like he could use another drink.
ปกปิดผม ผมไม่มีผมครับ
That man looks like he could use another drink.
ผมใส่ไม่ได้หรอก ครับเพราะหัวผมเหม็นเขียว
หัวเหม็นเขียว
อ่า ใส่ไม่ได้นะคะ อันนี้ เราก็ไปดูต่อ ผู้หญิงคนนี้พูดอะไร
Balance the substance of my past life.
เขาบอก balance
อ๋อ
เหมือน นี่อันนี้คือตาช่างเหรอ
เหมือนให้เราตาช่าง อ่ะเดี๋ยวเมย์จะลองช่างนะคะ
อ่ะ
แต่ให้ใส่อะไร
เขาบอกให้ balance นี่คือให้มันแบบเท่าๆกัน
เท่าๆกันใช่ อ่ะ เดี๋ยวเมย์จะลองดูนะคะ
ใส่แก้วได้ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
แก้วใส่ไม่ได้อะ
อ๋อ แก้วใส่ไม่ได้
หอยอ่ะ
หอยอ่ะ
อ๋อ นี่ไงใส่ได้
อ๋อ ใส่ได้นะคะ อุ๊ย อันนี้ใส่ได้ด้วย โอเค เดี๋ยวเราก็มาทำมันไม่เท่ากัน
เหมือนไม่เท่ากันค่ะ ต้อง เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รู้สึกว่า
เอาใหม่ รู้สึกว่าเราต้องหาอะไร
หัวใจหนักสุดใช่ไหมแสดงว่าเราต้อง
เนี่ย balance อ่า ตาชั่งมันไม่เท่ากัน เดี๋ยวเราก็
หัวใจเราต้องเอาให้มันเท่ากันใช่ไหม
ใช่ ก็คือเราต้องเอา
งั้น เมื่อกี้หนูเห็นอะ
อันนี้อันไหน อันไหนเบาสุด เราก็ต้องเอาหมวก
ไม่ไม่หมวกก็หอยนี่แหละต้องลองชั่งชั่งดูก่อน
อ่า อันนั้นมันขึ้นไปสูงใช่ไหมเดี๋ยวเราก็ต้องเอาหมวก
ต้องเอาอัน ถ้าอันไหนที่สูงไม่ใช่สิถ้าอันไหนที่สูงมันต้องเอาที่หนักสุดสิ
ใส่นี่ เออ ใช่ดิ
โถ
เอ้ยเรานี่ก็มั่วเนอะ
โถ
เออ ใช่จริงด้วย อันไหนนะ
อืมลองชั่งหมวกกับหอยดูก่อนว่า มันน้ำหนักประมาณไหนอะอันไหนหนักกว่ากัน
รู้สึกหมวก จริงๆแล้วตามหลักความเป็นจริงคือหมวกน่าจะเบากว่าอยู่แล้ว
เหรอถ้าเกิดว่าหมวกเบากว่าน่าจะใส่สีเทา
อ่าใช่
อันนี้
นี่ไม่ใช่ ถ้าเบากว่าเราต้องใส่ที่มันตาชั่งมันต้องเลื่อนลงมา
อื
ใช่สินี่
มอ๋อเออใช่
แฮเดี๋ยวนะยังคิดไม่ได้ เราฉลาด
ใช่เหรออะไรเนี่ย
อ่า แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ไอ้ที่อันนี้ไป อ่า หัวใจกับหัวเด็ก
หัวใจ
รู้สึกว่า
หัวใจ
หัวใจ ก่อนเนาะ แล้วก็หัวเด็ก แล้วดูสิ
เออไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วต้องสลับกันเพราะว่ามันไม่เท่ากัน
โอเคเด็กเบานะคะ โอ้โห อันนี้ก็คือหัวใจ <laughs> ไม่ใช่ของคนนะคะ อันนี้
อืมดูจากตาก็รู้แล้วเอเลี่ยนชัด
อะชวาบโอ้โห เราก็ไขปริศนาสำเร็จนะคะ ดูตาช่างเท่ากันเลยแล้ว
ๆไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยอ้าวนี่โอ้
โอ้โห นี่ปล่อยแสงเลเซอร์จากปาก
โห เฮ้ยอันนี้หนักกว่าไขควงอีก
<laughs> ก็ไข เอ้ย มีอะไรงอกจาก
ดอกไม้
ปากอะเราได้ดอกไม้มานะคะ มีอะไรออกมาอีกไหม อ๋อ นี่ไง มันก็มีแสงด้วย
ถ้าเกิดว่าเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วมันก็
จะต้องเป็นสีแดงเหรอ
นะ มีอะไรอีก
The sign.
อะไรล่ะนั่น
เดี๋ยวดูก่อน
เลื่อนได้ด้วยนะ
เฮ้ย เลื่อนได้ด้วยอะ ทำอะไรวะ
อ๋อเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้
อันนี้ให้ทำอะไรอ่ะ โอเค
ให้ต่อหรือเปล่า
โอเค เดี๋ยวเราทำมาทำการต่อกันนะคะ ดูท่าทางมันจะเป็นตัวอักษรอะไรสักอย่างนะคะ
นี่ไง
อ่า เดี๋ยวเราทำ
นี่นี่นี่อันนี้เออต่อได้ปะวะ อ๋อนี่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  อันขวา
อันไหน
เนี่ยอันเนี้ย
อันนี้เหรอ
ใช่มันต่อกันนี้ได้ เอาเอาอันอื่นออกไปก่อน
ออกไปก่อน เลื่อนมา
โถ
อ่า อันนี้อะ
เนี่ยอันเนี้ยกับอันเนี้ย
โอเค
อันนั้นเลื่อนไม่ได้เหรอ จริงด้วยต้องเลื่อนอันนี้มาหา
อันไหน อันนี้เหรอ
ใช่
โอเค
อันนั้นอะไรอะต้องเอาให้มันติดกันเปล่า
ใช่
เอาเลื่อนอันนั้นลงมาสิเออนั่นแหละนั่นแหละ
อ่าได้แล้ว นี่เสียบตูดชวับ
อืม
ไอ้กำลังเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ อันนี้ อ่า เรียบร้อย แล้วไหนต่อ
อื
ชวบ
ม
อ่า อันนี้ต้องเป็นอันนี้แน่ๆ อันนี้ อันนี้
อ๋อนี่ไงงั้นอันนี้ก็วางให้ตรงนะ
อันเนาะ ชวาบเขารู้เขารู้เขารู้
อันนั้นก็ต้องขยับมา เนี่ย
เอาเหยียบมาปึ๊บ
นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห เป็นอะไรที่ ดูเหมือนจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะคะ อ่า อันนี้เราก็เสร็จเรียบร้อย อ้าว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
อะไร
อะไรอ่ะ เราไม่เสร็จเหรอ อ๋อ มันยังไม่เสร็จเลย
เสร็จแล้วนี่
ยังไม่ต่อกัน
ต่อแล้ว เห็นไหม
นี่ไงมันขาดไปอ่ะ
ใช่เหรอ
อืม
เขาให้ไขปริศนาอะไรอันนี้หรือเปล่า ก็เนี่ยเราต่อครบแล้วมันไม่มีชิ้นส่วนแล้วเนี่ย จิ้มจิ้มจิ้มใหม่ดิเมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อกี้มันเหมือนขึ้นรูปอะไรจิ้มจิ้มใหม่จิ้มใหม่ นี่ไง สีส้มเหมือนในนี่เลยตรงกรอบรูป
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกรอบรูปกันนะคะ
ตรงสีส้มต้นไม้อะ อ้าวตอนแรกมันมีตัวอักษรไม่ใช่เหรอ
เอ้ย
เนี่ยเหมือนเมื่อกี้ใช่ไหม อันเนี้ยอ้าวอยู่ดีๆก็มีตัวอักษรขึ้นเฉย
เหมือนเราไขปริศนาอะไรได้แล้วมั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
อันนี้ไม่เกี่ยว
ไอ้กี้มันเป็นรูปอะไรนะ ไอ้สีแดงๆ
เออเออเออลองลองลอง
เดี๋ยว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 เราไปดูก่อน
นี่ไง
อ่า
อ่ะซูมเป้าเหลี่ยมล่ม
อะไรนะ อันนี้เรียกอะไรนะ
ซูม
ซูม
อืมซูม
อ๋อ
เกมยิงปืนไง
อ๋อเป้า
พอยแบงค์อะไรอย่างเงี้ย
แล้วนี่อะไรอะ
เหลี่ยมไงเหลี่ยม
เหลี่ยม
เหลี่ยมเหลี่ยมลูกบาศก์เหลี่ยม
นี่อะไร
ล่ม
อ๋อ นี่คือล่ม โอ้โห นี่คือล่มนะคะ
อะไรเล่า
<laughs> นี่คือล่มของน้องโดนัทอีกแล้ว <laughs> อ่า อะไรนะ
ซูมซูม
ซูม เออ ใช่ด้วยนี่ไง ใช่ป่ะ ซูมป่ะ
อืมก็เป้า
เป้า เป้า นี่ไง
ไม่ใช่
เป้าไหนอะอ๋อเป้าอ๋อ
เป้าเป้าเป้ากวง
เป้ากวง อ๋อ นี่ไง เป้ากวง
แล้วก็
นี่คือเป้ากวงนะคะ
เหลี่ยมลูกบาศก์
ไหนเหลี่ยมลูกบาศก์
เหลี่ยม นั่นแหละนั่นแหละอันเมื่อกี้
ใช่เหรอ
ใช่
อ๋อเหลี่ยมลูกบาศก์
เขาจำได้ แล้วก็
ถ้าเราเรียกว่าบล็อกกล่องว่าไปอย่างนี้เหลี่ยมลูกบาศก์นะคะ
ก็มันคือลูกบาศก์นี่นะ
และต่อไปก็คือล่ม
ล่มล่มล่ม
อันนี้อันล่ม อู้
หน่อ
ได้ด้วยนะคะ อุ๊ย เราก็ได้มาอีกแล้ว
อะไรอ่ะ ให้ชงอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวเราก็จะไปทำการชง หรือว่าจะชง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่อะไรเนี่ย
อันนี้สอง
ส้มสอง สามเหลี่ยมหนึ่ง
มันคืออะไรอะ
<laughs> อ่านไม่ออกอ่ะ
วอดก้า เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่มันไม่ใช่วอดก้า
มันมีวอดก้าด้วยอ่ะเดี๋ยวเราทำการชงอีกอ่ะ
อืมรูปร่างเหมือนกันเลย
วางแก้ว นี่ไง
กาลิกเหรอ
อ่า ใช่ กาลิก อ่า อันนี้ส้มเท่าไหร่นะ
ส้มสอง
ส้มสอง วอดก้าล่ะ
วอดก้าหนึ่ง
วอดก้าหนึ่ง แล้วก็กาลิกหนึ่ง
กาลิกหนึ่ง
โอเคแล้วเราก็ทำกัน
มันไม่ใช่กาลิก มันไม่ใช่กาลิกมันคือกาอะไรไม่รู้
กาอะไรไม่รู้
ก็เมื่อกี้มันขึ้นตัวอักษรอยู่ข้างบนมันคือกาอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวเรา
That man looks like he could use another drink.
อ๋อเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้ยังดื่มได้อีก
ยังกินได้อีกใช่ไหม
ใช่ ยังดื่มได้อีกงั้นเราก็จัด
จัดเลยค่ะ
อ่า มอมเหล้าของกับผู้ชาย เฮ้ย เรารู้สึกเมาแล้วนะ จะมอมเหล้าผมทำไมไอ้หัวล้าน อ๋อ แกจะต้องการปล้นฉันใช่ไหม กินเข้าไป อย่าพูดมาก นี่ กินเข้าไปเลย อือหือ จริงด้วย อือหือ เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ
โหดร้ายอ่ะ
เฮ้ย เราต้องโขกหัวเข้าไป โอ้ย แกทำอะไรปล้นฉันจริงๆด้วย
เลือด
โอ้เลือด เลือดไหลแล้ว ทำไงดีเนี่ย เอ้ย
เก็บเก็บได้ไหม
อ้าว
อ้าว
เมย์กดม้วนได้เลือดเฉยเลย <laughs> อ๋อ แล้ว อะไรไง
I don't remember what happened.
แล้วยัง ไงต่อ
I don't remember what happened.
เขาบอกว่าเขาจำ อะไรไม่ได้นะคะ ก็แน่นอนถูกโขกหัวขนาดนั้นจะจำอะไรได้ล่ะ โอ้โห
I don't remember what happened.
โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนละกันนะคะ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ